จะตอบให้นะคะ ดูดวงกันคนละหนึ่งคำถามนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ กดเพียงใจ กดเคาะใจเคาะจอใจส้มและของขวัญนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกนะคะ กดแชร์กดของขวัญ แล้วพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก สวัสดีนะคะ ทักทายค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกนะคะ กดแชร์และของขวัญนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อค่ะ ขอค่าครูเป็นเคาะใจเคาะจอแชร์และของขวัญนะคะ และพิมพ์ชื่อและคำถามมาเลยค่ะ มาดูดวงกันคนละหนึ่งคำถามนะคะ ดูดวงคนละหนึ่งคำถามค่ะ ถ้าใครอยากถามเพิ่มก็เพิ่มของขวัญมานะคะ หนึ่งชิ้นพอ